สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ ต้อนรับสู่ช่วงเวลาพิเศษภัยพิบัติโรงงานพลาสติกนะคะ เรายังคงเกาะติดเหตุเพลิงไหม้โรงงานพลาสติกที่พื้นที่ของจังหวัดสมุทรปราการบริเวณอำเภอบางพลีซอยกิ่งแก้ว 21 นะคะ นับมา 12 ชั่วโมงแล้วค่ะ กับเหตุการณ์เพลิงไหม้ที่เกิดขึ้นตั้งแต่ช่วงประมาณตี 3ของเมื่อคืนที่ผ่านมานี้เอง จนถึงตอนนี้ยังไม่สามารถควบคุมเพลิงได้นะคะ แล้วสถานการณ์ที่น่ากังวลณขณะนี้นั่นก็คือความกังวลที่ว่ายังมีสารอันตรายสารเคมีที่เก็บอยู่ในโรงงานอีก ปริมาณค่อนข้างเยอะทีเดียวค่ะ ถ้าเกิดว่าไม่สามารถที่จะควบคุมเพลิงได้ แล้วทำให้ถังเก็บสารเคมีเนี่ยเกิดการระเบิดขึ้น จะยิ่งส่งผลกระทบต่อประชาชนในพื้นที่ ถึงแม้ว่าณขณะนี้จะมีคำสั่งให้อพยพประชาชนที่อยู่ในรัศมี 5 กิโลเมตร จากโรงงานแห่งนี้แล้วก็ตามค่ะ
ผ่านมาหล